สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามีประเด็นของการศึกษาในเมียนมานะครับผมอาจจะถือว่าระบบล่มก็ได้นะครับผมเพราะว่าเมื่อวันที่5พฤษภาคมที่ผ่านมากองกําลังท่านพม่าได้ประกาศบังคับให้มหาวิทยาลัยและวิทยาลัยทั่วประเทศนะครับผมเปิดการเรียนการสอนตามปกติแต่ยังไงก็ตามไม่มีนักเรียนนิสิตนักศึกษาและอาจารย์ไปเรียนไปสอน ในคลิปนี้ผมก็จะไม่สไลด์รูปภาพแบบที่คลิปผ่าน,านมานะครับเพื่อที่จะไม่กระทบต่อสถาบันต่างๆนะครับสื่อข่าวเชนนิวนะครับผมได้โพสต์ข่าวไว้ว่าเมื่อวันที่5พฤษภาคม2564ที่ผ่านมา,ามกองกําลังทหา,ารพม่าที่ยึดอํานาจจากประชาชนที่ค้นล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนนะครับผมได้บังคับให้เปิดมหาวิทยาลัยและวิทยาลัยทั่วประเทศในพฤษภาคมนี้นะครับผมมาวิทยาลัยภาคตะวันออก ภาคเหนือและภาคใต้ของรัชชานครผมได้เปิดการเรียนการสอนตามปกติแต่ก็ไม่มีนักเรียนหรือนิสิตมาเรียนกันนะครับผมนิสิตชั้นปีที่สของมหาวิทยาลัยเชียงตุงนะครับผมประจำภาคตะวันออกของรัชชานครผมได้ให้ข้อมูลที่เชนนิวส์ว่าที่มหาวิทยาลัยเชียงตุงยังไม่เห็นมีใครมาเรียนและก็ไม่อยากมีใครไปเรียนนะครับครูบาอาจารย์ก็หนีกันหมด อาจจะไม่อยากมาเรียนมาสอนตามใต้ระบบการบังคับบัญชาของท่านพม่าที่ใช้ระบบเดิมระบบเก่ามาเรียนมาสอนนั่นเองนะครับนอกจากนั้นมหาวิทยาลัยประจำภาคเหนือของรัชชาน,นครผมที่มหาวิทยาลัยล่าเซียวก็มีนักเรียนนิสิตไปเรียนเพียงน้อยนิดนะครับมีนิสิตให้ข้อมูลที่เชน,นิลสว่าที่ฉันไม่อยากไปเรียนค่ะและปริญญาบัตรก็หนูไม่อยากได้ ตามที่พวกหนูรู้กันมหาวิทยาลัยตอนนี้ได้เปิดแล้วแต่ก็ไม่มีใครอยากไปเรียนค่ะอาจจะมีบางส่วนเพลงเล็กน้อยที่แอบไปเรียนนะคะและมหาวิทยาลัยที่ตองจีนะครับผมและก็ดอยแลมนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยใหญ่ประจํารัชานนะครับผมก็คือต้นตองจีก็เป็นเมืองหลวงของรัชฐานนั่นเองนะครับผมและรวมถึงมหาวิทยาลัยดอยแลมนะครับผมก็อาจจะมีมหาวิทยาลัยประจํา ภาคใต้นะครับผมแล้วก็มีมหาวิทยาลัยคอมพิวเตอร์ที่ดอยแหลมถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ดังมากนะครับผมก็มีสถานการณ์เหมือนกันครับผมน,นักเรียนนักศึกษาส่วนมากก็ออกไปประท้วงตามท้องถนนอยู่ทุกวันนะครับผมและมีความคิดเห็นที่ไม่อยากไปเรียนใต้การบังคับบัญชาของทานพม่าที่ใช้ระบบ แบบเก่าๆนะครับผมมีข้อมูลว่าท่านพระมาได้เปลี่ยนหลักสูตรการศึกษาไปมากนะครับผมโดยใช้ระบบการศึกษาแบบ91นะครับผมก็คือศตวรรษที่19นั่นเองตอนนี้ศตวรรษที่21อยู่แล้วนะครับผมได้ย้อนไปใช้ความคิดเดิมๆแบบกองกําลังทาหารในสมัยนั้นหรือเปล่านะครับผมเพราะว่า1900ก็คือในยุคของสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2นะครับผมแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง การปกครองไม่ว่าจะเป็นการสู้รบต่างๆการยึดอํานาจต่างๆในปี91นั่นเองนะครับผมในศตวรรษที่19นั่นเองนะครับผมก็เป็นเหตุการณ์เป็นความคิดที่นักศึกษารวมทั้งนักเรียนนักศึกษาทั่วประเทศก็มีความคิดแบบนี้นะครับผมอาจจะไม่อยากไปเรียนแล้วนะครับมีนักศึกษาชั้นปีที่3คนหนึ่งนะครับผมที่ไม่ประสองค์ออกนามนะครับผมผมจะไม่พูดชื่อของเธอนะครับได้ให้ข้อมูลที่เชนนลอีกว่า ตราบใดที่ระบบการศึกษายังอยู่ได้บังคับบัญชาของท่านพม่าดิฉันจะไม่ไปขึ้นค่ะเพราะว่ามันเป็นหลักสูตรแบบเก่าๆที่อาจจะมาล้างสมองพวกหนูค่ะนะครับผมเหตุปัจจัยหนึ่งที่ทําให้วัยรุ่นหรือคนรุ่นใหม่หรือนิสิตนักศึกษาพวกนี้ไม่อยากไปเรียนกันนะครับผมเพราะว่าตลอดระยะเวลา3เดือนที่ผ่านมาที่กองกาลังท่านพม่าได้ยึดอํานาจไปนะครับผมก็อาจจะเป็นการเรียก เก็บรายชื่อของนักศึกษาหรือเปล่านะครับผมถ้าพวกเขาไปเรียนแล้วพวกเขาจะได้กลับมาหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นความคิดที่มีต่อระบบการศึกษาในตอนนี้นะครับผมและมีพ่อแม่ของนิสิตคนหนึ่งนะครับผมที่ให้ข้อมูลว่าดิฉันไม่อยากให้ลูกของฉันไปเรียนเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามีแผนดีหรือชั่วหรือร้ายของท่านพม่วางแผนไว้อย่างไร และถ้าหากเขามาถามที่บ้านของดิฉันดิฉันก็จะพูดว่าดิฉันไม่มีค่าเล่าเรียนให้ลูกของฉันไปเรียนนั่นเองดังนั้นดิฉันก็จะไม่ส่งลูกๆของฉันไปเรียนนั่นเองนะครับผมประชาชนทั่วเมียนมานะครับผมรับไม่ได้กับการยึดอํานาจการค้นล้มรัฐบาลของพวกเขาที่มาจากการเลือกตั้งการลงเสียงคะแนนของพวกเขานะครับผม แล้วก็มีประกาศของทางกองทัพท่านเมียนมานะครับผมให้กับกระทรวงหรือกรมต่างๆนะครับผมให้ข้าราชการไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์และหน่วยงานต่างๆกลับมาทําการตามปกตินะครับผมไม่ว่าจะเป็นข้าราชการที่รวมกับ CDM ที่ต่อต้าน กองทัพคืนนะครับผมให้มาทํางานในพฤษภาคมนี้คืนนะครับผมแต่ก็อย่างที่รู้กันนะครับผมเพราะว่าสถานการณ์ในตอนนี้ยังไม่สงบนะครับเพราะเขายังได้แถลงอีกว่าจะไม่เอาความผิดจะไม่ถือโทษตามมาตรา505ที่มีโทษหนักนะครับผมแต่ยังไงก็ตามนะครับผมนิสิตนิกษาและครูบาอาจารย์หรือข้าราชการต่างๆก็ยังต่อต้านอยู่นะครับผมมีการประท้วง ประจําจังหวัดอยู่ทุกๆวันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในย่างกุ้งนะครับผมก็มีการประทะการประท้วงชุมนุมอยู่ทุกๆวันนะครับผมอันนี้ก็สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น การศึกษาในเมียนมาก็ตราบใดที่ยังไม่มีระบบการเลือกตั้งอีกครั้งหรือไม่ได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมหาวิทยาลัยและรวมทั้งการศึกษาต่างๆก็อาจจะหยุดชะงักไปนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างริวร้ายนะครับผมเพราะว่านิสิตนักศึกษาใน generation C นะครับผมอาจจะเรียกว่า generation Z นะครับมีความคิดที่ว่าระบบการศึกษาเก่า ที่เป็นหลักสุดที่ไม่พัฒนาเอาอนาคตมาสอนพวกเขาที่ใช้ระบบแบบเดิมๆมาสอนพวกเขาจะทําให้พวกเขาล่าช้าไม่ทันเหตุการณ์โลกนั่นเองนะครับผมพวกเขาก็ไม่อยากไปเรียนแล้วนะครับเพราะว่าประเทศต่างๆย่อมใช้ระบบอนาคตดึงอนาคตมาสอนนักศึกษาให้ทันเหตุการณ์ต่างๆของโลกนี้นะครับผมแต่การศึกษาในเมียนมาใช้ระบบอดีตมาสอนปัจจุบัน ซึ่งดังนั้นมันยากที่จะพัฒนาหรือก้าวทันเหตุการณ์โลกใบนี้นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นการคัดค้านจากนิสิตนักศึกษาเองเพื่อที่จะไม่ไปเรียนในระบบแบบเก่าๆนะครับผมยังไงก็ตามสถานการณ์จะมีการทวีความรุนแรงหรือเปลี่ยนไปในทิศทางใดนะครับผมอันนี้เราก็ต้องเฝ้ามองดูว่าเหตุการณ์จะคลี่คลายยังไงนะครับผมอันนี้ก็ถ้ามีรายงานข่าวอัปเดตย,ยังไงผมก็จะมา เราให้พี่น้องผู้ชมผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณที่ติดตามและรับชมพวกเรานะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ